ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความมืดมัวกันลูกไกล แต่ลูกเชื่อพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้พระศาสนาจักรฉลองนบุญโยเซฟพระสดาของพระแม่มารี เราก็จะมีบทอ่านที่ ทำให้เราได้เข้าใจถึงบทบาท ที่มนุษย์คนหนึ่งได้รับการแต่งตั้งให้ทำหน้าที่ที่สำคัญ และที่สำคัญก็คือเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเองที่เป็นผู้ที่ริเริ่ม กิจการต่างๆซึ่งเราก็บอกว่าการไถ่บาปนั้นเป็นงานใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็พระองค์ก็ต้องการความช่วยเหลือจากบุคคล สองสามคนที่ใกล้ชิดก็คือนักบุญโยเซฟและก็แม่พระ เพราะฉะนั้น เมื่อเราดูนักบุญโยเซฟที่พวกเราฉลองเนี่ย เป็นเป็นบุคคลหนึ่งที่ เราให้ความสำคัญไม่น้อยเพราะว่า ในพระวรสารเอง ก็บอกว่าท่านโยเซฟนั้นเป็นผู้ชอบธรรม คือคนเป็นคนดี เป็นคนที่ทำมาหากินสุจริต เป็นคนที่ ไม่ สร้างปัญหาให้สังคมสร้างปัญหาให้ครอบครัว ท่านเองก็เป็นคนที่มีความเชื่อแบบ ไม่ถาม ไม่ต่อรองกับพระบิดาเจ้าเหมือนกับอับราฮัมนั่นแหละเมื่อพระบิดาเจ้าสั่งแล้วก็ก้มหน้าก้มตาทำนี่ก็คือโยเซฟ เป็นคนที่มีความเชื่อที่เข้มแข็ง ที่ พระบิดาเจ้าได้เลือกมาให้อยู่กับแม่พระเพื่อจะให้ เป็นผู้ที่ดูแล พระวจนะก็คือพระเยซูเจ้าที่บังเกิดเป็นมนุษย์ แล้วก็พระเยซูเจ้าบังเกิดเป็นมนุษย์นี้หน้าที่ของพระองค์ก็คือไถ่บาปของโลก และทำให้ความตายกลายเป็นชีวิต เวลานักบุญโยเซฟ ได้รับคำสั่งจากเทวดาแล้วเนี่ย ท่านก็ยังลังเลใจอยู่ แต่ว่า เมื่อ คิดดีๆแล้วท่านก็ทำสิ่งที่พระเป็นเจ้า ได้พูดผ่านทางเทวดาของพระองค์นั่นเอง และจากนั้นก็เราก็เห็นบทบาทที่ ท่านโจเซฟ จะต้องตัดสินใจ นอกจากจะรับพระแม่มารียาแล้วเนี่ย ต้องพาพระเยซูเจ้าไปอียิปต์ ซึ่งเป็นระยะทางที่ไกลไม่น้อยแล้วก็เสี่ยงภัยด้วย แต่ด้วยความรักต่อองค์พระเยซูเจ้าและต่อพระเจ้าเนี่ยทำให้ท่านได้ทำหน้าที่ของท่านได้อย่าง ดีมากเลยทีเดียวนะครับ จากนั้นก่อนที่จะกลับมาก็ได้รับการฝันอีกเป็นนิมิตที่เทวดามาบอกว่าเฮโรดตายแล้วก็ให้กลับมาเนี่ย ท่านก็พาพระกุมารและพระแม่พระได้กลับมาอยู่ที่เมืองนาซาเรต ในส่วนหนึ่งนั้นก็เป็นส่วนที่พวกเราสวดรูปคำก็จะบอกว่าแม่พระและบุญโยเซฟได้พบพระกุมารเจ้าในพระวิหาร ซึ่งในช่วงนั้นเป็นช่วงที่อายุประมาณสิบสองปีพระเยซูเจ้าเองก็คงจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระคัมภีร์ พอที่จะโต้ตอบกับนักปราชญ์ได้เลยทีเดียว ฉะนั้นเมื่อ ไปแสวงบุญที่เยรูซาเล็มแล้วจะกลับไปบ้านเนี่ย นักบุญโยเซฟกับแม่พระก็ตายใจคิดว่า พระเยซูเจ้าต้องอยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่เมื่อไปพบกันแล้วไม่เห็นพระเยซูเจ้าเลย จึงเป็นความทุกข์มหันต์ เพราะไม่รู้ว่าพระองค์จะหายไปอย่างไงมีการลักพาไปไหนหรือเปล่า ก็ทำให้ทั้งสองนั้น ยอมสละเวลาที่จะวกกลับไปกรุงเยรูซาเล็ม หาทั่วไปหมดในที่สุดก็ไปพบพระองค์อยู่ในพระวิหารกำลังคุยกับบรรดานักปราชญ์อยู่ พี่น้องครับเวลาที่เราไปตามหาใครคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเวลาของการ กระวนกระวายใจ ของการ กินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นต้นคนที่เรารักเนี่ยนะครับ เป็นเวลาที่เรายิ่งแม่พระ และนักบุญโยเซฟที่ได้รับ บทบาทให้เป็นผู้ดูแลพระเยซูเจ้าเนี่ย จะมาสูญเสียพระเยซูเจ้าในช่วงนี้ก็โอ้โหมันเป็นความตายของท่านทั้งสองเลยทีเดียว จะรู้สึกเศร้าใจมากถ้าหากไม่พบพระเยซูเจ้าเลยแต่โชคดีเหลือเกินที่เมื่อกลับไปแล้วเห็นพระองค์อยู่ท่ามกลางบรรดานักปราชญ์กำลังถกกันเรื่องพระคัมภีร์เรื่องพระเป็นเจ้านี้นะครับ ก็แน่นอนท่านทั้งสองดีใจก็ดีใจแต่ก็ แต่ก็ต้องพูดอะไรออกมาบ้างว่า ลูกเอ้ยทำไมจึงทำกับเราเช่นนี้ ดูสิ พ่อกับแม่ต้องกังวลใจตามหาลูกอันนี้เป็นแม่พระที่พูด ซึ่งเราก็ทราบว่า ปกติแล้ว แม้ว่าผู้ชายเนี่ยจะห่วงใยแค่ไหนจะไม่ค่อยพูด แต่ว่าเป็นผู้หญิงที่จะต้องพูดในเรื่องแบบนี้แล้วก็เป็นจริงด้วยคือแม่พระเนี่ย ก็ได้ถามเป็นคำถามเลยเป็นแบบว่าลูกเอ้ยรู้ไหมสามวันที่ ต้องต้องตามหาลูกอีกเนี่ยมันเจ็บปวดแค่ไหนแต่ได้พูดแค่นี้ก็คงพอนะครับ แล้วพระองค์ตรัสตอบว่าไงครับพ่อกับแม่ตามหาลูกทำไม พ่อแม่ไม่รู้หรือว่าลูกต้องอยู่ในบ้านของพระบิดาของลูก แล้วก็จากนั้นเราก็เห็นว่าโยเซฟพร้อมกับพระแม่มารี ไม่เข้าใจที่พระองค์ตรัส ก็คือ มนุษย์พูดกับพระเนี่ยมนุษย์รู้นิดเดียวแต่พระรู้ทั้งหมด พระเยซูเจ้าเสด็จกลับไปที่เมืองนาซาเรตกับบิดามารดาและเชื่อฟังท่านทั้งสอง พระมารดาทรงเก็บเรื่องทั้งหมดเหล่านี้ไว้ในพระทัย ในพระศาสนาจักรของเรานักบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยก็มีเยอะแยะแต่คงไม่มีใครที่ยิ่งใหญ่เท่ากับนักบุญยอเซฟพี่น้องว่าไหม ตอนนี้อยู่สวรรค์เนี่ยพระองค์ออกมาทุกวันก็จะบอกเออ สวัสดีครับ ท่านบิดา ก็คือนักบุญยอเซฟ ผู้ซึ่งได้ เลี้ยงดูพระองค์ด้วยความเหน็ดเหนื่อยลำบากแล้วก็สอนวิชาชีพการงาน ให้สามารถที่จะหาหาเช้ากินค่ำ ให้ได้ ใช้เวลาสามสิบปีอยู่ที่บ้าน และหลังจากนั้นก็ได้ ออกไปทำหน้าที่ของพระองค์คือประกาศพระวรสาร และในช่วงนั้นเองที่พระศาสนาจักรคิดว่านักบุญยอเซฟ ผู้ที่ทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยก็ได้สิ้นใจ แล้วก็คงจะได้รับรางวัลในเมืองสวรรค์ พี่น้องครับ นักบุญยอเซฟก็เป็นคนหนึ่งที่พระศาสนาจักรแต่งตั้งให้เป็นผู้ดูแลคนยากจน คนที่ขัดสน และ เป็น นักบุญที่ อุปถัมภ์ พ่อบ้านทั้งหลายนะครับ ว่า ท่านได้ผ่านการเป็นพ่อบ้านที่ดีเนี่ยก็จะ ขอช่วยเหลือ คนอื่นๆที่เป็นพ่อบ้านที่อยู่ในโลกนี้มีมากมายเหลือเกิน สิ่งที่ท่านทำ ไม่ได้มีอะไรที่ บ่งบอกว่าเป็นวีรบุรุษวีรกรรมเลย เพราะท่านทำ สิ่งง่ายๆแต่ทำด้วยความรักที่มีต่อพระเยซูเจ้า เพราะฉะนั้นใครอยากจะเป็นนักบุญก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพราะเห็นแก่พระเยซูเจ้าและท่านก็จะเป็นนักบุญเหมือนนักบุญโยเซฟนะครับ นักบุญโยเซฟช่วยวิงวอนเทินสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง